สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
มีกล่องอะไรมาถึง
เยอะมากเลยนะเมื่อกี้ก็อีกกล่องหนึ่งวันนี้ก็อีกกล่องหนึ่งแล้วนะคะ
แม่ออฟนะคะ
อันนี้พ่อเปาก็จะเป็นคนเปิดนะคะ
กล้องนี้คือสีหนักๆนะ
หึ
หืม
กล่องนี้หนัก
คือสีนังนักโอ้จะเป็นอะไรลุ้นลุ้น
เดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวก่อนนะคะหาเอากล้องพอยุไซพี่น้องเอ้ยแบบนี้
ตอนนี้
เดี๋ยวเห็นละ โอเค
เท่านั้นนะชอบเดี๋ยวพอ
มาลุ้นกันนะคะพ่อเปาเปิดแล้วนะคะ
ถ่ายลุ้นอยู่
FC มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เพชรอีกแล้ว
มีอะไรมั่งเนาะนะคะ โอ้
โอ้
โอ
อันนี้ปิ
้
นปักผม
ปิน
ดูไปทีละอย่าง
โอ้โห
อันนี้โอ้
โอ้สวยมากเลย
สวยมากนะ FC
สร้อยเงิน
หมุนมาหน่อยพ่อ โอ้มีต่างหูด้วยนั่นน่ะ
เออต่างหูแล้วก็ห้อยคอ
โอ้สวยมากเลย
ชุดที่หนึ่งชุดที่สอง
เออ
ชุดที่หนึ่งผ่านไป
โอ
กำไรแขน
โอ้
อือหื
้
อสวยมากเลย
โอ้ยสองด้วย
นี่ไงนี่เป็นแบบง้างๆแบบเนี้ยดีแม่
โอ้ คู่หนึ่ง
เหมือน
ไม่หัก
ใช่
ใช่ค่ะ
เยอะ
อันนี้ตรงปกนะคะ
อืม
อันนี้โอ
สว้ยๆ
อันนี้อะไร
โอ้
สังวาน
อะไร ห้อยคอเหรอ
สังวาน
สังวานบ่
อืม
พาดข้างนั่นเหรอ
ใช่
อืม พี่ธีรวันค่ะ
จ้า
นี่เข็มกลัดก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีหัว
เข็มขัด
โอ้
โอ้เป็นชุด
โอ้สวยมากเลยเนาะ
โอ้โ
สวยมากเลย
โอ
ห
้
FC
อืม
ส่งให้แม่มาให้แม่อี่อฟ
น
อือหือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชิ้น
อืมสวยจังเนาะนี่เนาะ
6 ชิ้น สวยมาก
อืม
มันมีสีเขียวมาด้วยเนาะ
อืม
เขียวเหนียวซับมาด้วย
เขียวแดง
เดี๋ยวเปคนใส่โลก
อันนี้ก็กล่องหนึ่งมาแต่เช้า
เอออันนี้เราแม่ถึงได้หลงกันอันนี้เอาออกมาดูสิพ่อ
โอ้สองกล่องโอ้โห
เอาสองกล่อง
สองกล่องเลย
อันนี้เราเปิดไปแล้วรอบแรก
ปลา
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเปิดร้านขายเครื่องประดับ
อ่ะเดี๋ยวพ่อจะมาช่วยอุดหนุน
เดี๋ยวมันจะมาซื้อ เออโอ้โห
นี่อันนี้ก็มีคนส่งมาให้
โอ้
ว่าจะซื้อชุดนี้แหละดีดีเว้ย อื
โอ
ม้
ผีเสื้อ
โอ
ผีเสื้อ้อีก
เข็มกัดผีเสื้อ
เข็มกัดผีเสื้อ
อ่า
โอ้ยจะใส่หวานใส่ไหมผมไม่ออฟ
เดี๋ยวเพิ่งก็ส่งเครื่องอะไรนะ เดี๋ยวส่งตู้เซฟมาอีก
เออเอาเก็บ
โอ้เก็
เก็บเครื่อง
บสมบัติใช่
ไว้ใส่
สำอางเก็บอันนี้แหละ
ไหม
อ่า
เก็บสมบัตินะคะโอ้เดี๋ยวเราก็ได้ไปเปิดกูสมบัติของแม่ออฟแล้วนะคะ
เอาออกไว้
เออ
นี่เปิดคุก
เปิดกูสมบัติแม่ออฟ
เออ อันนั้นก็เป็นอีกชุดหนึ่ง
โอ้นี่อันนี้สวยเนี่ย
ชุดหนึ่ง
เออ
นี่
โอ้โหตุ่มหู
โอ
นี่ต่างหูเงินด้วย
ว้า
้
โอ้โห
โอ้อ่ะ
ต่างหูโอ้ยใส่
โอ้สวยสวยสวย
หมดทุนนี้หมด
สวยทั้งสอง
หมดแล
แล้ว
ชุดเลย้นะคะเนาะ
วเดี๋ยวก็จะให้พ่อเก็บไว้อ่ะอันนี้
ทั้งชุดแรกชุดสองนะคะ ไปซื้อ
พ่อ
FC คนเดียวใช่ไหมที่ส่งมาให้นี่
กล่องละ ซื้อกุสมบัติมาใส่เลย
ไม่ค่ะ
คนละคน
อันนี้ อันนี้อีกคนมั้ง
อ๋อ
นี่ที่อยู่ฝั่งนี้ค่ะ
อืม
อืม
อันนั้นอีก FC ท่าน
นี่อีก
อันนี้อีกฝั่ง
หนึ่ง
ค่ะ
นี้อันนี้อยู่อีกฝั่งนี้
ก็อันนี้ยังไม่ทราบเลยเจ้าของมันเป็นใครแต่ว่ามันก็เพิ่งก็อันนั้นมาอยู่แต่อันนี้เป็นของคุณแขกที่ส่ง
อ๋อ อื
ที่สั่งซื้อให้คุณแม่
ม อืม
อ๋อ
คุณแขกคุณฟาติมะค่ะอันนี้น่ะนี่
อ๋อ
โอ้ยสวยมากเลยเนาะ
สวยมาก
ใช่
แดงตัดด้วยเขียวนะคะนี่
อืม สวยนะคะทุก ชิ้นเลย
อันนี้เหมือนดอกกุหลาบเนาะแม่พีนี่งามท่านี่
อืม
เป็นหัวดอกไม้เนาะ
ใช่ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบโอ้นะคะนี่จะให้ดู
ลายสวยเข็มกัดก็ อันนั้นปิ่นใช่ไหม
ปิ่นค่ะ
ปิ่นปิ่นเป็นกุหลาบหรือเป็นยังไง
เดี๋ยวเราดึงดูเนาะเดี๋ยวเราแกะดูปิ่นก่อน
อ๋อ อ๋อ แล้วก็จะมีปิ่นสีทองแล้วก็ปิ่นเงินปิ่นเงินปิ่นทองเนาะ
อันนี้มันอยู่ในซอง ปิ่นเงินค่ะ
อันนี้มันปิ่นเงินนะคะ โอ้สวยมากแม่
โอ้โหนี่แม่พี่
โอ้โหสวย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 
งามมากเลย
พอดีแหละวันนี้แม่ก็มีรอบรำก็ใส่ชุดใหม่ไปเลยหรือว่าไง
เนาะ ใส่ชุดใหม่เนาะเดี๋ยวรำก่อนฉลองเครื่องประดับ
โอ้ เลือกไม่ถูกแล้วตอนนี้จะใส่ชุดไหนก่อนแม่นนะคะ ใส่ให้เพื่อนภาคภูมิใจหน่อยเพื่อนอุตส่าห์เอามาให้นะเนี่ย
โอ้โหสวยมากชุดที่เป็นทองเพิ่งก็สั่งให้แม่ตอนที่สวยๆใหืญ่ๆใช่อันนั้นก็เพิ่งสั่งให้
อ มจ้ะตอนที่อันนั้นใช่ไหม อ๋อ
โอ้โหหนักมาก
สวยมาก โอ้โหอันนี้ก็สวยนะคะในทุกอย่าง
ดูใกล้ๆเนาะงามมากเลย
สวยใช่งามมาก
ก็จะมีคู่หนึ่งเนาะแขน
จ้ะคู่หนึ่ง
อันนี้ก็มีต่างหูด้วยนะคะนี่แม่พี่
โอ้เป็นชุด สร้อยคอแล้วก็ต่างหูนะคะ จะเป็นชุดเป็นสีเดียวกันเนาะเป็นเขียวแดง ค่ะขาวเขียวแดงนะคะ
โอ้โห
คือเงินเขียวแดงนั่นเองนะคะ
โหงามมากเลยจะได้ใส่ฉลองแล้ว
โอ้ สวยสวย
เอาใส่อันนี้เข้าไว้ก็ เดี๋ยวถ้ามันมีเครื่องอะไรที่ใส่ก็ค่อยแยกไว้เนาะเป็นชุดๆไว้
จ้าอืม
อันนั้นก็เอาใส่อันนั้นทองไว้อยู่ โอ้โหเข็มกลัดนี่งามมากเลย
โอ้ใช่งามมากเลยน่ะ
แล้วก็หนักด้วย
อ๋อ
ไอ้ที่แกส่งสั่งมาให้เราก่อนก็ยังสวยอยู่นั่นน่ะ
อืม
เป็นเงินน่ะ โอ้ร้านนี้งามงามงาม
โอ้
โอ้โหสวยอยู่เนาะ
อ่ะตอนนี้ <chuckles> อ๋อ
โอ้
อ๋อเขาเกาะมาแบบนั้นเลย
เขาเกาะมาให้เราแบบนี้เลยเนาะ
อืมสวยสวยแม่
เดี๋ยวค่อยทำก่อน นี่
นี่นะคะ เป็นชุดนะคะเข็มกัดนะ
นี่จะเป็นหัวแบบนี้
อืม
โอ้โห สวยมากเลย ยาวด้วยเนาะ อันนี้ลายดอกอะไรสวยมาก
อืม แต่ส่วนมากเนี่ยเข็มกัดเราอะ
อันนี้มันหลุดไปก่อนใช่
ตะขอเกาะมันจะไปก่อน
แกก็สั่งมาให้หลายอย่างนกยูงก็จะมีสีฟ้าสีทอง
อืม อันไหนที่ยังไม่ใช้ก็เก็บ
เอาเข้าไว้ก่อน
ใส่ อันนั้นไว้เลยเพราะว่ามันก็คงจะใส่ทีเดียวไม่หมดหรอกก็ใส่อันนั้นขาดแล้วก็ใส่อันใหม่
เก็บไว้ก่อนเนาะ
จ้า
งานสำคัญก็พามาใส่ลำ
อืมใช่ งานใหญ่ๆอ่ะเด้อเราจะมีงานใหญ่อยู่ไม่ใช่เหรอวันที่24อ่ะแม่ออฟก็เอามาใส่เลย
มีงานใหญ่วันที่24
นั่นแหละแม่ใหญ่ก็มาเลย
แล้วเราต้องไปหานี่มัดผมเจ้าน่ะทำเองบอก
อ๋อ ทำเองเอาพรมมาก็ได้แต่มันเหลืออยู่น่ะพรมน่ะที่แซลมอนซื้อมาเดี๋ยววันนี้จะทำให้
เอามาที่ไหน โอ้เดี๋ยวจะซื้อบ้านม่วงนี่เนาะ
อืมเมื่อวานนี้จุมข้อกระพาได้กลุ่มเอ็ดอยู่หั่นล่ะ
โอ้ได้อยู่
สวสวมุขวยก็พากันเฮ็ดนี่ล่ะ เดี๋ยววันนี้ก็ถ้ายังไม่มีดอกไม้ร้อยพวงมาลัยกันเราก็จะทำตัวนั้นแหละ
แล้วก็เอาใส่ตรงนี้ก่อน เก็บใส่ลังไว้ก่อนนะคะแม่พี
จ้าเก็บไว้ก่อนเลยเพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้เดี๋ยวงานใหญ่ออกมาใช้นะ ส่วนด้านนู้นก็ยกเอา
เอาโยกเลยบอกคือยังไม่เห็นยวก
ยกด้านไหน ส่องไปไม่เห็นนู่นอยู่ในเต็นท์ <laughs> ว่าจะหันไปดูยกเอาไม่เห็นยกได้ยินแต่ดนตรี
เอ๊ะเขาใส่แบบไหนเนาะนี่นะน่าจะเป็นแบบนี้พาดเลยเนาะ
อืมเออพลาดนั่นแหละ
เรียบร้อยก็ขอบคุณนะคะ ได้รับของแล้วค่ะ
อ่ะ
<laughs> จะเอากล้องให้ผิดแล้ว ได้รับของแล้วค่ะนะคะจากคุณ ผู้ส่งสศิวรานะคะ ได้รับแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณฟาติมะนะคะหรือว่าคุณแขกนะคะ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะไม่เจ็บไม่จนนะคะทำธุรกิจการงานการเงินใดๆก็ขอให้ธุรกิจการงานการเงินนั้นๆประสบผลสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ